สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง จะพาไปรู้จักกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรอยุธยาอันเกรียงไกรนะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ครองราชย์ระหว่างพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ทรงพระนามว่าพระเจ้าอู่ทองก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับภูมิหลังของพระเจ้าอู่ทอง รวมทั้งอาจเป็นเชื้อสายของพ่อขุนมังราย จดหมายเหตุโหรระบุว่าพระเจ้าอู่ทองรามาธิบดี เสด็จพระราชสมภพวันจันทร์ขึ้นแปดค่ำเดือนห้าปีขาน จศหกร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับวันจันทร์ที่สามเมษายนพศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ทรงสถาปนาเมืองหลวงขึ้นในบริเวณที่หนองสโหนเมื่อจศเจ็ดร้อยสิบสองปีขาน โทศกวันศุกร์ขึ้นหกค่ำเดือน